ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลยสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับเกม Honkai Star Rail นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงจิงหยวนแล้วก็เซต relic ใหม่นะครับ อ่ะเรามาทำความเข้าใจกับเซต relic ใหม่ที่เข้ามาก่อนนะครับผม เคยอธิบายไปแล้วที่ เอ็ม โอ ซี นะครับในคลิป เอ็ม โอ ซี อาจจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับเซตใหม่เนี่ยเป็นเซตโจมตีต่อเนื่องนะครับ มันบอกว่า สอง ชิ้นเนี่ย damage ที่เกิดจากการโจมตีต่อเนื่องครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ ชิ้นเนี่ยอธิบายง่ายๆนะครับ damage ของคุณเนี่ยจะเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ต่อการโจมตีต่อเนื่องนับเป็นฮิตนะครับสูงสุดได้ แปดเปอร์เซ็นต์ Lightning Rod ของจิงหยวนเนี่ยตีสูงสุดที่ สิบ ฮิตนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย Lightning Rod แทงครั้งเดียวครับ ได้ครบเลย แปด stack ซึ่งเท่ากับว่า Attack ของคุณเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเวลา สาม turn ซึ่งแน่นอนว่าจิงหยวนเนี่ย Move Set Perfect นะครับเวลาที่จะเล่นจิงหยวนก็คือ skill สองครั้ง ulti หนึ่งครั้งอ่าซึ่งใช้ประมาณ สองถึงสาม turn อยู่แล้วนะครับนี่คือ Move Set ปกติของจิงหยวน แล้วก็เอฟเฟกต์เนี้ยจะถูกลบออกไปเมื่อเมื่อผู้สวมใส่เนี่ยปล่อยการโจมตีต่อเนื่องครั้งถัดไป ก็คือเมื่อ Lightning Rod ออกอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะ reset นะครับ ใช้กับใครได้บ้างหลักๆเลยคือตัวที่มี skill โจมตีต่อเนื่องทุกตัวใช้ได้หมดนะครับ แต่ไม่แนะนำคาร่านะครับ เพราะว่าคาร่าเนี่ยมันสวนเป็นฮิตเดียวนะครับสวนฮิตเดียวแล้วพอคาร่าสวนใหม่ก็คือจะ restack เพราะนั้นเนี่ยคาร่าไม่ได้ใช้ประโยชน์จากสี่เซตนะครับเพราะนั้นไม่ต้องใส่คาร่าเลยนะครับอันนี้เคยบอกไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวอื่นครับอย่างฮิเมโกะอะไรพวกนี้อันนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเป็นเซตที่ดีที่สุดของโทปาสณตอนนี้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีก็สามารถใช้ได้เลยนะครับแอดเนี่ยจะทดสอบให้ทุกคนดูนะครับในวันนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะไปดูจิงหยวนเซตเก่ากันก่อนนะครับหรือคือเซตสี่สายฟ้านะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนของแป๊บหนึ่งนะอ่าโอเคเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเราใส่เป็นเซตใหม่ด้วยนะครับในประดับนะครับประดับของโลกแปดนะครับผมเพิ่ม Attack นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อความเร็วของผู้สวมใส่เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับสามร้อยสามสิบห้าแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยจะทำให้ damage เพิ่มขึ้น สิบสองถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเทียบกับเซตเก่าเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะให้ crit rate แปดเปอร์ถูกไหมสำหรับเซต inert นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอัตรา critical นะครับหรือ crit rate ของเราเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ damage จากท่าไม้ตายเนี่ยหรือการโจมตีต่อเนื่องจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งเอาตรงๆแล้วมันก็พอๆกันนะครับซึ่งถ้าเป็นจิงหยวนเนี่ย เราใส่ตรงเนี้ยเรา ตรงเนี้ยมันจะบวกทั้ง skill ต่อสู้เราด้วยนะครับ แล้วก็บวกทั้งถ้าไม่ตายแล้วก็บวกทั้ง Lightning Rod นะครับ ก็คือมันเพิ่มทั้งหมดนะ เพราะนั้นเนี่ย จิงหยวนเนี่ยที่มี damage มาจากทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้นตีปกติเนี่ย ก็ใส่เซตนี้เนี่ยจะดีกว่า แล้วก็การทำ speed หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา trigger ว่าเราจะเล่นคู่กับติงหยุนนะครับ อ่ะติงหยุนของแอดใส่ของแบบนี้เลยนะ และ มี อีเดลอนหนึ่ง นะครับ และมีอีเดลอนหนึ่งนะ อ่าติงหยุนบอกว่าหลังจากที่ฝ่ายตัวเองที่ได้รับการไล่พรเนี่ย หรือก็คือได้รับ skill ต่อสู้ของติงหยุนเนี่ย ใช้ท่าไม่ตายนะครับ ความเร็วจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า combo กับอันนี้เนี่ย จะทำให้จิงหยวนเนี่ย speed สูงมาก นะครับ อ่า เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดู อันนี้จะขอ test กับเซตเก่าก่อนนะครับ คือซึ่งเป็นสี่สายฟ้าเนาะ แล้วก็ status เนี่ยประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่สวยมากทุกคน เพราะว่าคืออย่างอย่างที่บอกฟาร์ม ฟาร์มจิงหยวนมาตั้งแต่ patch แรกนะครับ จนถึงตอนนี้มันยังไม่เสร็จเลยนะครับ อ่ะ เราไป test ก่อนนะครับ เดี๋ยวลงให้ดูนะครับสำหรับห้องสุดท้าย เราจะใช้ทีมนี้เสมอนะครับ ไป อ่ะเดี๋ยวจะบอทไปเลยนะครับทุกคน skill หมื่นเก้านะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้ไล่พรเลยนะ อันเนี้ยได้ไล่พรเรียบร้อยละ อ่ะกด ulti ครับ ulti เท่าไหร่ ulti สี่หมื่นห้าครับ skill ครับหมื่นห้าครับ อันนี้มันเหลือน้อยนะ ก็เลย damage ดูลดลงนะครับ อ่า Lightning Rod ลงครับ ห้าหมื่นเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่บอสบ้างนะครับ เราใช้เซตนี้เสมอเนาะ จะได้เทียบ damage สองเซตกันให้เห็นตรงๆว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า หกหมื่นสี่ อ่า Lightning Rod ลงครับ ห้าหมื่นห้าครับ คุณจะคุณจะสังเกตได้ว่า อ่า damage ของจิงหยวนเนี่ยมันจะคงตัวอยู่มาสัก ห้าหมื่นประมาณนั้นนะครับ อ่า หมื่นสามครับ อ่า Lightning Rod สิบแตกครับ แทงเข้าไป อ่ะเจ็ดแตกครับผม สามหมื่น นี่คือ damage ของจิงหยวนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้เนี่ยเราจะขอสลับของนะครับไปเป็นเซตใหม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อ่ะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตรงรายละเอียดเนี่ยคือ status มันอาจจะไม่เท่ากันนะผมเพราะคือจะให้ฟาร์มของที่เหมือนกันสองเซตเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับเกมนี้แน่นอนว่า speed เนี่ยก็ไม่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าเหมือนกัน แล้วเราก็จะใช้ความสามารถของติงหยุนที่มี อี หนึ่ง นะครับในการเพิ่ม speed ของจิงหยวนขึ้นมา และแน่นอนว่าจิงหยวนจะต้องกด ulti ก่อนครับ ถึงจะติดเนาะซึ่งติดกี่ turn นะครับผมอ่าตรงนี้มันจะติดหนึ่ง turn นะครับ อ่ะไปกันครับอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวขอกดขวดไปเลยแล้วกันนะ ไปอันนี้ให้บอทเล่นนะมันก็เลยกดไม้ตายมั่วไปหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรอ่าไลนิ่งหลอดลงครั้งแรกครับแบบยังไม่มี buff ของ relic ประดับนะห้าหมื่นกว่านะ อ่าตอนนี้จิงหยวนกด ulti แล้ว ตูม อ่าทีนี้เรามาหยุดดูครับว่า speed เท่าไหร่ อ่ะเก้าสิบเก้าบวกห้าสิบสามนะครับก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบสองเลยนะ speed ตอนที่ติด buff ของติงหยุน ถ้าเกิดว่าคุณทำ speed ได้ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ย เวลาที่ติด buff ของติงหยุนเนี่ยมันจะไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเอา perfect speed หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยก็ต้องเพิ่มไปอีกห้าหน่วยนะครับก็เท่ากับว่าประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหน่วยนะครับผมอ่าประมาณนี้อ่ะทีนี้เราไปดูกันต่อนะฮะ แล้วนี่หลอดลงฮะ ห้าหมื่นห้าครับตอนนี้ ฟาดเข้าไป ตอนนี้ยังไม่ลงสิบ stack นะ เพราะว่า speed มันมันมันไม่พอที่ทำให้มัน run ได้แบบนั้นนะ เนี่ยแล้วมันก็ออกไปตีธรรมดาอีกทุกคน เนี่ยแปด stack เนี่ยก็อยู่ประมาณหกหมื่นแล้วนะครับห้าหมื่นห้าถึงหกหมื่นนะครับผม เอาตรงๆเนี่ยเซตเก่าเนี่ยมันจะประมาณสิบ stack ตลอดเวลาเพราะว่า speed มันได้เนาะอ่าแต่พอเป็นเซตใหม่เนี่ยด้วยความที่ยังฟาร์มไม่เสร็จนะครับ ทุกคนจะเห็นเลยว่ามันไม่ถึงสิบ stack สักทีอ่ะนี่ถึงสิบ stack ครั้งแรกครับ อ่าถึงสิบ stack ครั้งแรกก็จริงครับ แต่ว่าที่สุดท้ายนะครับ ถึงสิบ stack ครั้งแรกก็จริงครับ แต่ว่าจิงหยวนออก skill ไปก่อนที่ Lightning Rod จะออก หมายความว่าอะไร หมายความว่า speed ที่อยู่ในตัวจิงหยวนหายนะผม เท่ากับว่าเมื่อกี้ประดับไม่ทำงานนะฮะ ประดับเนี่ยไม่ทำงานเพราะว่า speed เหลือแค่ร้อยสามสิบสองนึกออกไหมนี่แหละครับ อ่า ถ้าเกิดว่าทำเสร็จเนี่ย บอกเลยว่ายังไงซะ relic เซตนี้ก็แรงกว่าอยู่แล้ว อ่า relic เซตนี้ก็แรงกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันเพิ่ม damage ของ Lightning Rod ตรงๆเลย ตอนนี้ยังฟาร์มไม่เสร็จนะครับ อย่างอย่างที่บอกนะฮะ เพราะนั้นเนี่ย สรุปให้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ คือเซตใหม่เนี่ยแรงกว่าแน่นอนนะครับ ช่วงที่ speed ที่ติงหยุน buff ให้ยังอยู่เนี่ย damage แค่แปด stack เนี่ยก็พอๆกันกับเซตปกติแล้วที่ลงสิบ stack นะครับผม และถ้าเกิดว่าทำเสร็จขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าจะแรงกว่าแน่นอน ซึ่งจะซึ่งซึ่งจะแรงกว่าประมาณไหนนะก็ไม่น่าจะเกินสัก สิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ น่าจะประมาณนี้ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับจิงหยวนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจมากเลยครับ แล้วก็ใครอยากจะเติมเกมครับฝากร้านเติมเกมตุ่นมาครับพอยไปด้วยแล้วกันนะครับ สปอนเซอร์ของเรานะครับผม โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน